สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับกระผมกูจีเกมและเกมใหม่ Zombie Monsters part ที่สองพันเนี่ย เดี๋ยวเก็บอาวุธก่อน ออกไปลุย ซอมบี้กำลังเล่นน้ำยังกะกินนารีเลย เสียงน้ำ ใจเย็นใจเย็น อาวุธเยอะนะ ลูกซองเป็นตับเลย <laughs> จ๊ะเอ๋ คุณนอน สวัสดี มาแล้ว เป็นไง คืออะไรน่ะ หน้างอกแงกงอกแงกอยู่ในน้ำ <laughs> ดูนั่น ไม่สนนะ ดูดู เขามีแต่กินนารี ดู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  เดี๋ยวขอชมให้ แบบชัดๆก่อน นั่นนะ ดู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  หมั่นไส้ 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 สองดอกเลย ร่ายรำอะไรจังเลย น้ำใสดีจังเลย เกมนี้ทำค่อนข้างออกมาดีนะ เพียงแต่ว่าปุ่มยิงกับปุ่ม control น่ะมันอยู่ปุ่มเดียวกัน ไม่มีเกม ไม่มีปุ่มยิง auto คุณผู้ชม แต่โอ้โห กราฟิกใช้ได้เหมือนกัน นี่เลย มา ยิงไปด้วย เล็งไปด้วย โมโห ตายพอดีเลย หมาเต็มหน้าเลย <laughs> เรียงแถวมาเป็นตับๆเลย คุณผู้ชมเอ้ย slow motion มาทำไม เออ โอ้โห แขนยังออกกำลังกายอยู่เลยนะ ดูด้วยนะ กลายพันธุ์กันหมดเลยคุณผู้ชม อ่ะ เอาให้พร้อมนะ เฮ้ คุณนอน มาเล็งไว้รอเลยมา มา มา เต็มเต็ม slow motion อ่ะ เดี๋ยวขึ้นบกกัน มีใครรอต้อนรับเราอยู่ โอ้ คุณนอนหมา ไหนลองดูสิ เป็นไง อ้าว ชิบหายโดนตัวเอง <laughs> โอ้ย โอ้ย อนาถเลยเนาะชีวิต นี่ได้ตกใจว่ะ <laughs> เดี๋ยวเล่นให้ อุ้ยหลายตัว เนี่ยเห็นไหมมันต้องเล็งด้วยยิงไปด้วย โอ้ยิงไข่ยิงไข่ดูไข่คนนอนหมานะปูดออกมานี่แน่นี่แน่นี่แน่โมโห นอนโมโหไปยิงไข่นอน โอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่ไหวเลย เล็งลำบากจริงๆคุณผู้ชมเออ ถ้าได้ปุ่มยิงออโต้แจ๋วเลย ขึ้นไปให้ได้น่าจะเหลืออีกตัวเดียวแล้วล่ะ เนี่ยมีปุ่มจัมป์ให้ด้วย นะนอนนอน คุณนอน <laughs> โอ้ย แต่ย่อดีกว่าวะ โอ้ อย่าเอากลัวอย่างเดียวเอาฮาด้วยคุณผู้ชมนะ ไปลุยต่อเก็บยาก่อน กล่องก็มีดิ้นได้ด้วยนะพระเอกก็เหนื่อยเหนื่อย แวบ แวบ เอาละครับพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าถ้าอัปโหลดเยอะนี่ ใช้เวลานานมากสัก สี่ห้า นาที ยังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องกู๊ดจีเกมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับรับรองเกมมันแน่ สวัสดีครับ